สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดน ฟังก่อนนอนกันนะคะสำหรับคำถาม Q and A ถามมาตอบไป คำถามที่ได้รับคัดเลือกวันนี้จากแอดมินพี่ดวงค่ะ
คำถามที่สองค่ะน้องวาน ค่ารถไฟใต้ดินแพงกว่ารถบนดินหรือรถบัสไหมคะที่สวีเดนหรือนอร์เวย์นะคะ
ขอบคุณผู้หาคำถามดีๆมาให้ตอบแอดมินพี่ดวงนะคะ ในเรื่องของระบบสาธารณะในสวีเดนและนอร์เวย์ วันขอพูดถึงในนอร์เวย์เป็นหลักนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ในออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์นั้นมีระบบสาธารณะหรือระบบขนส่งหรือรถโดยสาร หนึ่ง รถบัสค่ะ หรือรถเมล์นะคะ รถเมล์จะมีวิ่งในตัวเมืองและนอกเมืองค่ะ จะแบ่งออกเป็นสีหรือบริษัทที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จะแบ่งโซนการวิ่งนะคะ ในเมืองคือโซนหนึ่งค่ะ นอกเมืองคือโซนสอง ไกลออกไปคือโซนสาม โซนสี่ โซนห้า โซนหก ถ้าเรานั่งรถเมล์ที่วิ่งจากทางไกลเข้าไปโซนหนึ่ง ค่ารถเมล์ก็จะแพงค่ะสอง รถไฟความเร็วสูง ส่วนใหญ่ก็จะจอดตามสถานีหลักๆ หรือสถานีใหญ่เท่านั้น สาม รถไฟชุมชน หรือนอร์เวย์เรียกว่า ทีบานนะคะ จะเป็นรถไฟราคาถูกที่วิ่งในตัวเมืองและออกมาชานเมืองนิดหน่อยค่ะ สี่ รถราง ภาษานอร์เวย์เรียกว่า ทริก ก็จะเป็นรถที่วิ่งในตัวเมืองแล้วออกมานอกตัวเมืองนิดหน่อยค่ะห้า รถบัสนะคะ ที่วิ่งระหว่างตัวเมืองใหญ่ๆ หรือวิ่งไปถึงประเทศสวีเดนในบางเมืองก็มีค่ะ ถ้าออกจากออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ เท่าที่จำได้นะคะ เราสามารถนั่งรถบัสข้ามประเทศไปยังประเทศสวีเดนได้คือเส้นทางไปถึงสต็อกโฮล์ม มาริสตาด มัลเมอ โกเทนเบิร์ก นะคะ แล้วก็รถไฟความเร็วสูงก็สามารถวิ่งไปถึงสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนและโกเทนเบิร์กนะคะ ส่วนเมืองอื่นๆคือต้องขออภัยที่วันไม่เคยได้นั่งรถไฟก็เลยไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่ในการนั่งรถไฟข้ามประเทศนะคะ และก็จาก ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ยังไปตามเมืองหลักๆนะคะ ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวก็สามารถนั่งรถไฟไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอัตราค่ารถนั้นจากคลิปคราวที่แล้วที่วันพูดถึงเรื่องการนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ ครั้งแรกที่มีการเปิดสถานีที่วิ่งจากออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ไปยังเมืองชีนะคะ ซึ่งห่างกันประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร นั่นคือระบบการรองรับการโดยสารและการขยายเมืองค่ะ เพราะว่าเมืองหลวงเริ่มมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ เขาก็เลยอำนวยความสะดวกโดยการสร้างทางรถไฟใต้ดิน ที่สามารถวิ่งไปยังเมืองชีได้เพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง สถานี พอขึ้นจากเมืองชีก็จะมาลงที่ออสโลได้เลย โดยวิ่งในอุโมงค์ใต้ดิน อัตราค่ารถไฟหลังจากที่มีการวิ่งใต้ดิน ราคาแตกต่างจากก่อนที่จะวิ่งบนดินไหม ราคาขึ้นเล็กน้อย ซึ่งอัตราค่ารถนะคะ จะขึ้นทุกปีอยู่แล้วค่ะ ยิ่งหลังโควิดมาแล้วก็ยิ่งขึ้นนะคะ ถามว่าแพงไหม การซื้อ รถตั๋วรถโดยสารจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะคะ แล้วมันจะมีให้เราเลือกค่ะ ซื้อแบบเที่ยวเดียวครั้งเดียวจะแพงมากๆเลยค่ะ ซื้อแบบรายเดือนก็จะถูกลงไปหน่อยค่ะ ถ้าซื้อแบบรายปีก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ที่นี่จะเน้นให้ทุกคนซื้อตั๋วรายเดือนหรือรายปีเพื่อที่จะประหยัดเงินได้ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ไกลจากที่ทำงานให้นั่งรถโดยสารมากกว่าการขับรถประจำ เอ่อ ขับรถส่วนตัวเข้าเมืองหลวงนะคะ เพราะการขับรถส่วนตัวเข้าเมืองหลวงนั้น จะต้องเสียภาษีถนนและค่าจอดรถที่แพงมากๆเลยค่ะ ก็จะคุ้มค่ากับการซื้อตั๋วรายเดือน หรือการซื้อตั๋วรายปีสำหรับคนทำงานนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นั้น แนะนำให้ซื้อตั๋วเที่ยวต่อเที่ยว ตั๋วรายวัน หรือตั๋วรายสัปดาห์จะคุ้มค่ามากกว่าค่ะ ถ้าตีค่าเฉลี่ยเป็นวันอาจจะแพง แต่ถ้าเราอยู่ไม่นาน การซื้อตั๋วรายเดือนหรือตั๋วรายปีก็ไม่คุ้มค่าสำหรับเรานะคะ อัตราค่าโดยสารของรถในแต่ละรูปแบบจะถูกควบคุมตามสภาพเศรษฐกิจของประเทศค่ะ นั่นก็คือเป็นอัตราค่าโดยสารที่ไม่ได้ถูกและก็ไม่ได้แพงจนเกินไป คนทำงานสามารถจ่ายได้แน่นอนค่ะ ส่วนคนที่ไม่ทำงานก็จะลำบากนิดนึงนะคะ อัตราค่าโดยสารจะถูกกำหนดไว้ตามช่วงระยะอายุของแต่ละคนด้วยนะคะ นักเรียนจะนั่งรถเมล์ฟรีค่ะ พอขึ้นอยู่ในระดับมัธยมก็จะเสียค่ารถเมล์แต่ในราคาถูกนิดนึงค่ะ ผู้ใหญ่ในวัยทำงานก็จะเสียเต็มอัตรา ส่วนผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็จะได้ราคาผู้สูงอายุในวัยเกษียณ นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลและความรู้เรื่อง อัตราค่าโดยสาร ระบบสาธารณะหรือรถโดยสารในประเทศนอร์เวย์ ซึ่งสวีเดนก็จะคล้ายๆกันไม่แตกต่างจากนี้มากเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถาม ท่านผู้ชมที่มีคำถามในข้อใดที่ต้องการคำตอบ กรุณาคอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์นะคะ พี่ๆแอดมินจะเป็นผู้เลือกคำถามที่น่าสนใจ แล้ววันจะเป็นคนตอบได้ตามที่วันพอจะมีความรู้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ